จะหลุดขำตลอดเลย
หมาป่าลืมตาหมาป่าจะฆ่าใคร
ค่าคนดำเนิน
หมาป่าหลับตา ผู้ทำนายลืมตา ผู้ทำนาย
ใครคือผู้ทำนาย
ผู้ทำนายไอ้ไอ้ที่มันเป็นแบบแม่มดเก่าอะนะคือผู้ทำนาย
ผู้อย่างรู้อะ
ทำนายใคร โอเคค่ะ ต่อไปจำไม่ลืมตาจำไม่จำไม่ฮัลโหลจะใบ้ใคร
ไม่รู้เลยเลย
โอเคจำไม่หลับตา ใครนะ องครักษ์ลืมตา องครักษ์ลืมตา จะปกป้องใคร โอเคองครักษ์หลับตา ทุกคนลืมตาเอาแล้ว
เช้าเช้าแล้วเช้าเช้าเช้า
ปลาถูกใบ
เอาเรียบร้อย
ฟ้าบอกกูตาลอด
ส่วนวันนี้มีคนตายนะคะก็คือพลอย
โอ้
โอเค โอเคค่ะทุกคนหลับตา เออเดี๋ยวมีใครมีข้อมูลไหมคะ
ไม่มีแล้ว
โอเคทุกคนหลับตาค่ะ
เพราะมันคง
ทุกคนหลับตาหมาป่าลืมตาฆ่าใครคะ โอเคค่ะ ต่อไปผู้ทำนายลืมตา ทำนายใครคะ จะไม่ลืมตาจะไม่
ไม่โดนเข้า
โอเคค่ะใบเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปองครักษ์ลืมตา จะปกป้องใคร โอเค ทุกคนลืมตาค่ะ ทุกคนลืมตา วันนี้ไม่ วันนี้อีกอันตาย
มามาไม่อยู่ตัวมา
ขออนุญาต
อ่ะ
ขอโหวตได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มีใครมีข้อมูลอะไรสามารถโหวตได้ค่ะ
แล้วพูดกันรู้รู้แล้วใครเป็นหมาป่า
แล้วก็ลือละ
อ่ะให้เราโหวตได้เลยค่ะ
ก็ตัวยิ้มแปลกๆ
เฮ้ย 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 ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอคะ
เออ ไม่พูดอะไรเลยน่ะ
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ผมบอกให้นะ ว่าผมไม่ได้เป็นหมาป่า
เพราะอะไร
เชื่อผม
แต่เมื่อกี้ยังทำเสียงคือคือ
ไม่เราไอไงเราไอ
ไม่เชื่อตัวเองเป็น
ถ้าถ้าเราถ้าถ้าเราไม่เป็น
ไม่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 
ถ้าเราไม่เป็นเราจะไล่ใครตัวเอง
ไม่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 
โอเค โอเค ถ้าเราไม่เป็นจริงๆเราจะไล่
ผมรู้
Skibidi เองแน่เลย
ผมรู้สึกว่าพี่เจ มส์อ่ะมีพิรุธ
ครับ
ใช่หรือไม่
แล้วว่าเจมัน
แต่ว่าเจมส์เป็น
เออ
โอเค
เป็นหรือไม่
โอ้ เจมเป็นคนพูดอะไรแบบคนอื่นไม่เชื่อ
เจมส์เป็นป่ะ
เหรอ
โอเคค่ะ ถือว่ามันติดเป็นเอกฉันท์เจมส์ตายค่ะ ทุกคนแพ้แล้ว ฟ้าชนะ
เอ้าไอ้ฟ้า
เย้
เอ้ยแล้วเราแปลว่าเราใบถูกคนเลยดิแปลว่าอ้าว
ใช่
แต่แต่กระโต้แต่
ฟ้าค่ะพลอยพลอยไม่ฟ้า
แล้วใคร เออ แล้วองค์คารักษ์ป้องกันปกป้องใคร
มา ต่อ
แล้วเพื่อนเจมส์มี
มาต่อต่อต่อ
ปกป้องตัว
พิรุธ
มาต่ออีกตาหนึ่ง
เอง
ไม่ต้องสองเกมอะ
เฮ้ยเราเปลี่ยนตัวบ้างดีไหม
สองเกมปกป้องใครได้
นี่ไปมีคนแอบถ่ายด้วยปกป้อง
คนถ่ายด้วย
มีคนแอบถ่ายด้วย
เราลองเปลี่ยนตัวบ้างดีไหม
แล้วพี่เจมส์มีพิรุธทำไมอ่ะ
ปกป้องฟ้าแล้วก็ปกป้องตัวเอง
ตายไง
ฮะ
ปกป้องหมาป่าไม่อยากจะเชื่อเลย
กระโต้ปกป้องหมาป่าวะเนี่ย
ไอ้ฟ้าแม่งเก๋อ่ะ
ฮะ
เจ้าผี.